สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ และยินดีต้อนรับสู่ Polar Realms
เย้
แค่นี้เหรอ
โอ้
โอ้โหแค่นี้เองเหรอ
โอ้
โอ้
อ่ะอยากให้ อยากให้ต้นน้ำแนะนำนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์เรามี Data Pack อะไรบ้าง
โอเคนะครับในส่วนของ Data Pack ของเซิร์ฟเวอร์เรานะครับผมเรา ลงในส่วนของไวรัสทวีคที่เกี่ยวกับการ drop ของหัว แล้วก็มีเกี่ยวกับสูตร craft ที่เพิ่มเข้ามาเล็กๆน้อยๆครับผมรวมทั้งสูตร craft เลยบอกด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้ว เอส เค ครับ มี mod อะไรที่เป็น custom ขึ้นมาเองบ้าง
โอเคก็อย่างที่ต้นน้ำกล่าวไปเราเพิ่มสูตร craft light block แสดงว่าเราก็สามารถใช้ light block ในเซิร์ฟนี้ได้ และนี่สูตรพิเศษหมวกหมีของแต่ละคนก็จะเห็นเอง แต่ไม่เห็นของคนอื่นเพราะ
เดี๋ยวค่อยแก้
มัน bug
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ความผิดคนทำความผิดคนทำความผิดคนทำอ่ามีแค่นี้
แล้วใครควรทำเอ่ย
ฉันเอง
นี่ไง โอเคครับ ขอแนะนำขออนุญาตแนะนำตัวรับวงนะครับ ผมออมเซอร์ ผู้ก่อตั้ง Polar Realms นะครับผม
ผม ต้นน้ำภาคีต้นน้ำต้นน้ำภาคีครับ
ผม เอส เค ครับ ต้นหมก yes
ผมไลนิ่งครับ ใช่สวัสดีครับไซโคเองครับมีตัวเล็กสุดในนี้
โอ้เสียงเบา
เสียงเบาเหรอ
ขอดังกว่านี้ขอดังกว่านี้
อัลโหลสวัสดีครับผมไซโคเองครับ
โอ้ย
ไม่เอา
ไม่บัตร
ไม่เอาแนวหาเสียงสิ
กินไมค์กันแล้วอ่ะ ต่อดีพี่
เอ้า
ต่อดีคุณ
สวัสดีครับกีวี
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับเต้ครับ ครับ
อย่าทำตัวเต้ดิเต้
ส่วนสองคนนี้มานะครับผม
สวัสดีค่ะหนูเมย์ค่ะ
ส่วนคนนี้ชื่อว่าเบสนะครับ
สวัสดีครับผม
เจนบาน่า
ไมนนนนท์ครับผม
เข้าเรื่องกันเราเข้าเรื่องกับหลุมกับกับหลุมกับพี่มาดีก่อน
กับลุมกับลุม
โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าแนะนำตัวเสร็จแล้วผมขออนุญาตเปิดเซิร์ฟอย่างเป็นทางการนะครับผม
ไปเต้
เอ๊
ไปไป
เอ่อไปไหน
โอเคไปเริ่มเลยครับ
แล้วตีแล้วตีแล้ว
เห็นหมีตรงนั้นไหมไปล่าหมี
เดี๋ยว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 
ได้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 
เราเป็นแก๊งหมีเราจะล่าหมี
เอา
เดี๋ยว
ไปก็ได้วะ
โอ้ยเฮ้ย
ไปก็ได้
โอเคก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ Polar เอส เอ็ม พี ของเรา โอเค ระหว่างนี้ผมก็เดินทางหาบ้านไปเรื่อยๆแหละ งั้นผมขอตัดไปที่เราหาบ้านเจอเลยละกันครับผม โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผม เอส เจ เค กันอยู่กันใน Polar Realms นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ เอส เอ็ม พี ของเราเองนะเรียก เอส เอ็ม พี ได้ได้ไหมวะ เซิร์ฟนี้ก็มีเอ่อคนเล่นหลายคนเอ่อแปดคนเก้าคนได้นะนะเซิร์ฟเซิร์ฟนี้คนอื่นเขามีเอ่อกรอบเพชรกันหมดแล้วอ่ะเดี๋ยว ผมยังไม่มีอะไรเลย ผมมีแค่ Diamond Pickaxe อะผมกะว่าจะไปลงเหมืองนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหล็กไป อาหาร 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 เดี๋ยว นี่มันโตยังวะ ผมกลัวแบบไปทุบอันแบบต้นอ่อนมากเลย โอ้ ผมว่าผมเผลอไปทุบต้นอ่อน ผมไม่ใช่ โอเค ปลูกขึ้นก่อน ส่วนนี้ก็เป็นเอ่อบ้านที่ผมสร้างมา มันสวยไหมวะ ไม่อะผมว่าว่าไม่สวยเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันเลยดีกว่าทุกคน
อ่านะผมก็เออได้ลงไปแล้วเจอทั้ง Mineshaft แล้วก็อะไรต่างๆนานา แล้วก็เจอ diamond ด้วย แต่ว่าเป็น footage ที่ผมไม่ได้อัดไว้ อืม น่าเสียดายมาก งั้นเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมใส่ชุดเพชรไปประมาณเกือบทั้งตัวเลยแล้วกัน โอเค
ช่างเป็นถ้ำที่โคตรน่ากลัวเลย ทำผมเกือบตายเนี่ย แต่ก็ได้ชุดมา อืมประมาณนี้ อืม ยังไม่ full set หรอก เดี๋ยวค่อยไปหาทีหลัง เอ่อ ภารกิจต่อไปผมว่าจะไปจับม้า ม้าอยู่ฝั่งนู้นนะรู้สึก เดี๋ยวโอเค งั้นเราไปจับม้ากันเลยดีกว่าทุกคน โอเค เหมือนเดินมาไม่ไกลเราก็เจอม้าแล้วนะ ในตัวนี้ เฮ้ย ตัวนี้เร็ว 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 เดี๋ยวลองอีกสองตัวที่เหลือ อาจจะเร็วกว่าตัวนี้ เร็ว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 เพื่อนเร็ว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 ได้สวย อ่าเร็วเร็วอ่าเร็ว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 เฮ้ยได้แล้ว ตัวนี้จัมบูสูง เอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้วิ่งวิ่งเร็ว อ่ะโอเคต้องใส่เกราะให้มันด้วย เอ้ยตรงนู้นมีมีม้าอีกว่าโอเค เรามาดูม้าตัวนี้กันว่ามันจะ stat เป็นยังไง ตัวนี้เหมือนจะเร็วกว่าหรือเปล่า เอ้ยจับไวด้วย ไวกว่าจริงด้วย คิดไปเองเปล่าวะ เออช่างมันเถอะ เอาตัวนี้กัน bye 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 ตัวนั้นเลย
แล้วผมก็ได้ออกไปตามหา obsidian จากไม่ไกลบ้านมาก แต่ต้องพายเรือไปเอาเพื่อที่ผมจะได้ไป Nether
โอเค เรามาถึงจุดหมายปลายทางแล้วละ มี obsidian พอเราไหมวะ ไม่รู้อะขโมยก่อน โอเค มาเรามาวาง portal ตรงนี้ดีกว่า ตึบตึบ
บุ้ม โอเค ของที่ต้องเตรียมมา Nether เลยธนูดาบโล่เดี๋ยวผมค่อยมาจัดการเรื่องอาหารแล้วกัน ไปทางนี้ดีก่อน ไปสำรวจเฉยๆ เอ่อ pickaxe เพชรนี่ก็ไม่ควรเอาเกาะเอาไปแค่ชุดชุดเกราะเหล็กก็พอแล้ว โอเค เตรียมพร้อม เออเอ้ย เออเอ้ย แม่ เราไปลุย Nether กัน บะเซาทำไมเวลาเล่น Minecraft แล้วต้องเกิดมาที่ biome นี้ทุกที่ โอ้ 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 กลับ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 ลืมเอาอุปกรณ์สำคัญมาอย่างหนึ่ง นิดนึงกลับไปเอาก่อน นี่อุปกรณ์สำคัญของเราคือนี่ หมวก หมวกทอง เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนจึ๊บ แล้วเอา pickaxe ไปด้วย เท่านี้ก็น่าจะรอดแล้วแหละ จึ๊บ เอ๊ะเดี๋ยว มีคนตาย เอิ่ม piglin ขอแลกของหน่อย อยู่ <laughs> ได้ของเกลือ เอ้ย Warp Forest เอ้ย มีซากอารยธรรมของใครสักคนด้วย เหมือนมีคนมาสำรวจแถวนี้ หรือเปล่า อืม น่าสนใจ โอ้ ไหนดูซิมีใครอยู่แถวนี้ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่แถวนี้ไหมฮัลโหล ฮัลโหล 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 ไม่มีอ๋อ พอเท่าใครอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวไปดูก่อนดีกว่า <laughs> บ้านนี้บ้าน บ้านใคร โอ้ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล จากการที่ผมได้สำรวจเรื่อยๆเนี่ย ผมก็พบว่าเป็นบ้านของพี่กิวี่ แต่ผมขอไม่ เอ่อ เอามาให้ดูมากแล้วกัน เพราะกลัวจะเป็นการ spoil อะนะ และใช่ก็ด้วยความซนที่มาบ้านคนอื่น และไม่ได้นอนมาก่อน ผมเลยโดน phantom ฆ่าตาย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้ my god โอเค เรามารบกวนเขาเกินไปแล้ว เออมีคนตาย และใช่ผมไปตายบ้านเขาไม่พอ ผมยังมาขโมยของกินบ้านเขาด้วย อืม เอ่อ พี่กีวีก็มาทวงเงินเองนะ เออ แต่เห็นว่า free food นี่ก็เออเอาได้เลยอืม ผมว่านะ เราควรกลับก่อนที่มันจะเละเทะไปมากกว่านี้ โอ้ย กว่าถึงบ้าน อึบเอ้ย นี่ผมก็ไปขโมยขนมปังบ้านบ้านนู้นมามาอีกทีนึงนะ โอเค โอเค วันว่าเราปิดคลิปกันในนี้เลยดีกว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วละ สวัสดีครับผม